สวัสดีครับ KTM สองร้อย Duke ครับ ตัวนี้สวยใสเลยครับ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะ รับประกันเลยครับ ไม่มีล้ม ไม่มีชนครับ หัวน็อตทุกตัว โซ่สเตอร์เดิมๆเลยครับ เนี่ยมีป้ายทะเบียนมีอะไรเรียบร้อยครับ เนี่ยดูหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะฮะ ไม่มีเละ รับประกันได้เลยครับเนี่ย รถไม่ค่อยได้ขี่ไม่ได้ล้างเลยครับ รุ่นนี้ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ มีแต่สตาร์ทมือ เนี่ยดูยางดอกยางยัง เต็มเต็มอยู่นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะฮะ ขี่ได้อีกนาน ดูไมล์นะฮะ ไมล์ดิจิตอล นะฮะจะอยู่ที่ แปดพัน กว่าโล ประมาณนี้ฮะ ดูมุมกว้างๆครับ โช้ค upside down หัวกลับครับ เวลากลางคืนนะครับ ทุกจุด มันจะมีหลอดไฟเล็กๆเนี่ยฮะ เตือนเวลาเราสตาร์ทเนี่ยฮะเห็นไหม เปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะออกนะฮะสวยครับกลางคืน เดี๋ยวมาฟังเสียงมาดูนะครับ เปิด นะฮะ เครื่องดีไม่มีดังเลยครับ เครื่องเดิมๆครับ ไม่มีย้อมแมวครับ หัวน็อตทุกจุดครับ แม้แต่น็อต นะฮะไม่มีขันไม่มีบุบเลยครับ นะฮะ ไม่มีการถอดครับ ฟัง เสียงเครื่อง เงียบเลยครับ ไปลองมาเร่งดู เลยครับ